หนึ่งหนึ่งโอเค โอเคทุกคนเราไปล้างไวรัสมาแล้วนะ ก็ถือว่าลื่นได้อยู่นะ แต่นี่แหละ ก็ลื่นพอได้นะ โอเค ลื่นได้ใช่ไหม โอเค เอ้ย อ่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้ โอ้ชิบหายเราจะเอากวางมาเพื่ออะไร เฮ้ย เนี่ย ก็ผมเพิ่งไปทำความสะอาดมานะครับ ถ้าเสียงผมแตกก็ต้องขออนุญาตด้วย อะไรนะ ใช่ วันนี้เราจะมาสอนนะ โอ๊ย คนลื่นเลย โอเค โอ๊ย ไม่น่าพูดเลย ล้างไปก็ทำเตี้ยอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม ล้างไปไม่เห็นได้ความสุขเลย โอ้โห ทีมเราถูกจมแล้วทุกคน ฉันบอกมันด้วยว่าทีมถูกจมเพราะอะไร คือต้นคลิปเราจะมา ไม่ได้ล้างอะไรเลย ทำอะไรไม่เห็นได้เลย อ้าวเพื่อน โอ้ นี่ตูต้องทำจริงๆใช่ไหมอ่ะเอาเหลือแค่ เราแค่คนเดียวละ โอเค อ่า ขอตายก็แล้วกันนะ ขอตายหน่อย ล้างไปไม่เห็นได้ความลื่น ลื่นลื่นจืดๆเลยวะ โอ้ยสิบเก้ากาขนาดนั้นก็ขอหน่อยก็แล้วกัน มันมี skill กันไฟ จะมารีวิวของนะ ผมก็มีไอ้ของพวกกากๆเลยนะทุกคน ชนะเถอะ นี่ก็คือเกม ถ้าเสียงผมแตกก็ต้องขออนุญาตด้วยนะ นี่ไง ผมมีสติกเกอร์ใหม่ เออ นี่ไงเต่าอ่ะ เออ นะ โอ้ย เกมไม่เห็นลื่นได้ใจเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บกูเจ็บกูเจ็บมือ มีอาวุธไหมมีอาวุธไหม ยิงก่อนยิงก่อนเออเจ็บ จะให้ล้างกี่ครั้งมันก็ไม่ยอมไอ้นี่สักทีเนี่ย โอ้แต่จากนั้นมันก็เริ่มหายแหละ อยากรอรอรอ ก็นะครับถ้าเสียงผมแตกก็ขออนุญาตอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆแล้วก็อย่า ลืม อย่าลืมอะไร อย่าลืมเกมนี้ด้วยผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป วิดีโอนะ แล้วก็ โอ้มาอยู่กันเป็นกลุ่มเลยดีสุดนะ ให้คุณกดเบาๆนะถึงมันจะไม่แหลกเนี่ยอย่างเงี้ยเออ โอเคค่อยๆกดอ่ะค่อยๆกดถึงมันจะไม่แหลกโอเค ผมรู้ว่าทำไมมันถึงแหลกเพราะมันมีการ battle กันเยอะไง โอ้เจ็บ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  เป็นไงทุกคน เออโคตรโคตรโคตร easy ตอนนี้เหลือแค่ผมคนเดียวแล้วนะ สิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือ ศัตรู เออจะตายจะตายวะ ให้คุณนะครับอยู่ใกล้ๆวงเอาเอาไว้นะครับเนี่ย รางเราไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนาะ ขอตายนะขอตายก่อน เดี๋ยว เอาเมื่อกี้อยากตายไม่ใช่เหรอ ลาก่อน เกมมันไม่ลื่นอ่ะเพราะอะไรวะ จะลองไปล้างไวรัสนะครับ ไหนวะ เราจะลองไปล้างไวรัสกันดูนะทุกคน ไหน สแกน อันนี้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  ข้อมูลนี่เพิ่มปัด นี่ไงเออนี่ไงเจอแล้ว ทำไมว่าแล้ว อะไรวะ แตกไฟล์ ตกลง แล้วเราก็ไปที่ เพิ่มความเร็วในเกม อ๋อไอ้นี่ไงแอปทำความเร็วด้วย มันไม่ยอมใช้ตั้งนาน เราไปเพิ่มเกมกันเลยไหนเกมไหนเอามา เอานี้ก็ได้อันนี้ แล้วก็อันไหนต่อดีวะ ไหนวะ แล้วเกมไอพันแมนมันอยู่ไหนวะ ยังไง โอเค แล้วก็ให้เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอนะ นี่ไงนี่คือปาดีไลโอมีเกมหลายเกมมากๆใช่ นี่ไงทุกคนเราเราเล่น ได้แล้วนะใช่ทุกคน What the ไม่ได้เน็ต Wi-Fi หนู อืมดูมันจะลื่นจริงปะ ตอนตอนไม่อัดวิดีโอมันลื่นมาก โอ้ยเดี๋ยวพ่อผมเลเวลเจ็ดแล้วเหรอ อืม อันนี้เหรอความลื่นที่ว่า ไม่ไหวว่ะ จะกับเกมก๊อปมาอีกเกมหนึ่งเลย เออ เออ เจ็บเจ็บเจ็บ นี่ก็ ep หนึ่งนะ นี่ไรเนื้อ นี่อะไรเนื้ออะไรจะแข็งแกร่งกว่ากันระหว่างเวทล็อก กับตัวฉันนี่แหละ ดูดูเพื่อนมันดิมันกำลังบวกอยู่เลย โอเค เดี๋ยว นี่มันไดโนเสาร์สายพันธุ์อะไรเนี่ย มันเคยมีสายพันธุ์นี้ด้วยเหรอ ระบุชัดเจนว่ามันไม่เคยมีสายพันธุ์อ้าปากขนาดนี้อ่ะ โอเคนะ อ่าลงกลับถึงเราแล้วนะ ไม่เป็นไรหรอก ใช่ไหมมิสเตอร์ฟูฟูใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม กอลกินี อ่า อ่าจะตายฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย ปวดคอ โอ้ยกรากินีอวกาศนี่กรากินีอวกาศนะนะนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บนะมันเจ็บนะมันเจ็บนะมันเจ็บนะนะนะ ฮึยืนนะไอ้ก้อนขี้อวกาศ อ่ะ แม่งเกือบถึงกันหมดแล้ว เอาเพื่อนไปไหนกันหมดวะเนี่ยเอา แม่งทิ้งเอา ก้อนขี้อวกาศ โจนะก็เป็นผู้ช่วยสแตนเหมือนกันหรือ โอ้ยชิมาแล้ว โอ้ยเชี่ยเอ้ยมึงฆ่ากูอีกแล้ว ขอโทษที่พูดคำหยาบมันไม่ดีนะ โอ้โหเร็วๆเพื่อนช่วยหน่อย ไม่เพื่อนทรยศนะ นี่เล่นเพื่อความบันเทิงเฉยๆไม่ได้จะเกี่ยวข้องกับ อี พี เออมันเกี่ยวข้องกับ อี พี แหละ ลมเย็นสบายแต่เกมมันไม่สบายเหรอ โอเคเกมไม่สบาย โอ้พระเจ้าเว้ย นี่คือร้านค้า ดูร้านค้ามัน กองเหรอ อันนี้จะอะไรอ่ะ อ่าอ่ากดเริ่มเล่นเลยก็แล้วกัน เจือนเจียนนี่จ้ะ อย่าเพิ่งบวกกับมันนะถ้าเลือดเยอะก็อย่าเพิ่งบวกถ้าเลือดน้อยก็บวกแม่งเลย โอ้ยมันเจ็บนะเพื่อนมันเจ็บนะมันเจ็บนะนะโอ้ย ของเยอะชิบหายเลย ว่าหนึ่งเขาใช้วิชาปลอมตัวก่อนปึ๊บ ตรงนี้นะนี่ เป็นไงปลอมตัวได้แล้วเป็นไง เราจะปลอมตัวเป็นอย่างนี้นะ หรือถังลอยได้นั่นแหละ เราจะเล่นเป็นถังนะ เป็นไงทุกคนเนียนไหม <coughs> พอดีผมเสียงน้อยหน่อยนะ ก็ต้องขออนุญาตด้วย แมงเพื่อนไปหมดเลยเหรอ ที่มันชุมนุมปะเนี่ย เอาโหนี่ เนี่ยเนี่ยนี่เดินแบบตุ๊บเตี้ยมหน่อย อืม ลิงก์เกมใต้คลิปนะ โอ้โอ้นี่นะโอ้ยมันมาแล้วเออเออเออเดี๋ยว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 กูจะตัดว่าแล้วนี่ เหลือแค่สิงโตคนเดียวนะ ที่จะ ทีมนี้มันชนะ อีมันใส่ สำหรับนี้ก็ขออภัยด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เตือนอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องผมด้วย จะได้อัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะ โอเค โอเค ถ้าคุณพร้อมที่จะวางคลิปแล้ว กดไลค์ ถ้าคุณไม่กด ผมจะ ผม ผมจะไม่ ผม ผมจะให้ผี Siren Head ไปหรอก ผมจะให้ผีไปบ้านคุณนะ ถ้าคุณไม่ยอมกดไลค์ โอเค very good เริ่มหนึ่งสองสามกดหรือยัง โอเค ถ้ากดแล้วก็ปิดคลิปแม่งเลย